สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ เอาอะไรมาทำไมอ่ะ อ๋อ ทุกคนจำได้ไหมคะที่นานแสนนานมากๆเลยนะคะ น้องใบตองของเรายังจำไม่ได้เลยนะคะที่เราไปแลกแมสเนาะก็วันนี้เป็นวันเอา มันเลยมาแล้วสิ
ใช่ค่ะเพื่อนๆ
ใช่ไหม มันได้วันที่25แต่วันนี้น่าจะแบบ28แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเลยมา3วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาแมสนะคะ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าแมส มันสวยแค่ไหนนะ
ใช่เราต้องเตรียมพร้อมก่อน
ปิดแมสก่อนใช่
เชื้อโรคโควิด-19 มันร้ายแรงมาก
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เอาแมส เอาแมส
เอา
พี่ผู้หญิงเลยค่ะ
ไปช่าง
เอาทางนู้นค่ะ มาเอาสินค้าค่ะ แลกแมสไว้ค่ะ ให้พี่ไปค่ะลูกลืมแล้ว
9 25 25 ลืม
แต่พี่หยิบให้ ลืมแล้ว ดูซิแมสสวยหรือเปล่า ไอตองใส่ได้
เอาอะไรไปนะ
ลาย มินิเมาส์ มินิ มิกกี้เมาส์ ที่เป็นลายหัวมิกกี้เมาส์หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราดูกันเลยกัน
จะไม่
เราจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูที่บ้านเนาะ
จ้ะ ได้แล้ว อุ้ยสวยจัง
โอ้ว้าว
อ่ะ เดี๋ยวไปแกะดูที่บ้านกันนะคะน้องใบตอง
อันนี้ไม่ให้เห็นเนี่ย
มาดูดิ
เอ้ย
ดูดิ ให้ดูหยุดเฉยๆให้แม่ดูก่อน หันหน้ามาด้านหนึ่งดูหน้านิดนึงค่ะ
อันด้านหน้าอันนี้ด้าน
ไป ตอนนี้เราก็รับสินค้ามาแล้วนะคะ เราก็จะไปรีวิวกันค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านไปรีวิวสินค้ากันนะคะ
แล้วก็กลับมาถึงที่บ้านอีกเช่นเคยแล้วนะคะอ่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ เรา จะมาแกะกันนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นด้านหลังหรือยังคะ
ด้านหลังเป็นยังไงคะน้องใบตองชูมาใกล้ๆกล้องเลยค่ะ
อ่ะนี่ค่ะด้านหลัง
นี่นะคะ ก็จะมีแบบทั้งหมด4แบบนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้แลกนะคะ ได้เวลาแกะแล้วค่ะน้องใบตอง
แกะเราไม่ต้องหาทางแกะกันนะนี่ แกะก็แกะตรงนี้เลย
คืออัน ใช่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้แลกนะคะ
ไม่ต้องหยอด
นี่ก็คือใช้แสตมป์49 ดวงนะคะ 49 ดวงบวกเงิน1บาทนะคะ แล้วก็มารับสินค้า อุ้ยมันเป็นซองน่ารักอะ เดี๋ยวดูซองก่อน ดูซองก่อน นี่ทุกคน มันเป็นซองแบบนี้ เป็นซองเหมือนจดหมาย หัน นี่ อ๋อ มันเป็นซอง อุ้ยแม่ชอบ อ่ะ มันเป็นซองนะคะทุกคน แล้วก็ นี่ก็คือแมสของเขา น้องใบตองแกะเลยค่ะลูก เราแกะออกมาดูกันเลย นี่นะคะ นี่พี่เตยบอกว่าขอเป็นสีดำข้างหน้าก็เป็นเอาให้เพื่อนๆดูก่อน ข้างหน้าก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะทุกคนข้างหลังข้างในก็เป็นสีขาว
มันเป็นแมสผ้าด้วยเนาะ
ส่วน เม็ดผ้าใช่
ตรงนี้ก็เขียนว่านิสดีไอ้
ใช่
นิส
ต่ำนิดนึงค่ะ
นิ
ดิสนีย์
ดิสนีย์นิสดี
แล้วก็ส่วน หูนะคะก็จะปรับเลื่อนได้นะคะนี่ก็จะมีปุ่มปรับเลื่อนนะคะทุกคน
นี่ถ้าคนหูใหญ่ๆก็ปรับขึ้นมาได้โอเคค่ะน้องจะใส่แล้วนะ
โอเคค่ะลองเลยอุ้ยสวยจัง อุ้ยสวยจัง
โอ้ใหญ่เกินไปปรับหูก่อน
มันใหญ่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวปรับหูก่อนนะคะอันนี้มันก็น่าจะเป็นแบบพี่เตยใส่คงจะพอดีเลยนะคะ เขาก็ทำไซส์มาตรฐานนะคะทุกคนแต่ว่าน้องใบตองเป็นเด็กนะก็ใส่ได้ค่ะปิดมิดชิดดีอุ้ยสวยอยู่ อุ้ยสวยอยู่ลูก นี่นะคะทุกคนนี่สวยงาม ไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนสวยงามเชียวปิดมิดชิดเลยนะคะทุกคนแล้วก็
แล้วถ้า
ซอง
จะส่งจดหมายไปให้ใครเนี่ย เอาซองนี้ส่งไว้ได้เลยนะคะ
<laughs> ก็เวลาเราใช้เสร็จนะคะน้องใบตองเวลาใช้เสร็จเราก็พับใส่ซองไว้นะคะ สวยจังเลยค่ะน้องตองลองหันข้างให้เพื่อนดูสิคะ
เฮ้ย
นี่นะคะมันก็ปรับได้เห็นไหมคะปิดเลยปิดหน้าสนิทเลยอีกข้างหนึ่งสิคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนสวยงามเลยนะใช้ได้เลยดีเลยแหละ แล้วก็ มีหลายลาย
ซองก็น่ารัก
ซองก็ใช่มีก็มี
มากเลย ทุกคนค่ะถ้าทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีลายไหนบ้างนะคะ ใครที่ติดตามน้องใบตองอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ใครที่ติดตามน้องใบตองอยู่นะคะก็ เข้ามาดูนะคะแล้วก็ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า ใครยังไม่ได้ไปซื้อ
ยังไม่ได้แลกใช่ไหมคะ
ใครยังไม่รู้
ยังไม่ได้เอาสแตมป์ไปแลก
ใครยังไม่ได้แลก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีลายไหนสะใจบ้างก็มาดูในคลิปนี้ได้นะคะนี่ด้านหลัง
นี่นะคะทุกคนลายเยอะค่ะลายสวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้คือซองนะคะซองทั้งหมดซองทั้งหมด
อ๋อที่เป็นสีคือซองนะคะ
ซองทั้งหมดนะคะ
ก็คือ
ถ้าทุกคน
แมทจริงๆเป็นสีอะไรคะ
แม้จริงๆก็ดูตามนี้เลยค่ะ
สีเทาสีขาว
แต่อันนี้
สีดำ
ถ้า ดูไม่ยากนะคะ ว่าเราได้อันไหนเนี่ย <coughs> เราดูได้จาก เราไม่ต้องดูได้จากแมทนะคะ ดูได้จากซองนี่เลยค่ะ
ยังไงคะจี
นี่ เดี๋ยวซองไปไหนซองไปไหนนี่คือซองของมันเหมือนกันไหมคะ
นี่ เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้ลายนี้ แล้วซองมันเป็นแบบไหนทุกเพื่อนๆก็ดูตรงนี้
ซองก็จะเป็น ค่ะลองซองเป็นสีเขียว
ใช่แล้วถ้าเป็นแบบนี้
สีขาว
แบบนี้
ซองก็เป็นสีฟ้าค่ะ
ซองก็เป็นสีฟ้า แล้วถ้าเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ
ซองก็เป็นสีขาว
ใช่
แต่ว่าน้องใบตองว่าอันนี้น่ารักกว่าแต่อันนี้ก็น่ารัก
แลกอีกอันไหมคะ แลกอีกอันได้นะคะเดี๋ยว
ได้เหรอ
ใช่น้องใบตองอยากได้อันไหนคะเดี๋ยวแม่พาไปแลกอีก เนี่ยอันนี้ไหมลายนี้ไหมจะได้ซองแล้วก็สีก็สดใสดี
โอเค
โอเค49 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ลดจับไปแลกให้น้องใบตองอีกอันหนึ่งคือสีไหนคะชี้เพื่อนๆดู
สีนี้
สีนี้นะคะทุกคนแต่ตอนนี้ได้สีดำมาแล้วนี่แม่รถจะให้ดูนะคะการเย็บเขาสวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เย็บละเอียดค่ะ นี่ค่ะทุกคน
และซองอันนี้น้องใบตองก็อยากได้
เขาเย็บสวยนะคะ
ซองนี้น้องใบตองอยากได้เยอะๆ
เนี่ย
เพราะว่าจะได้ส่งไปให้เพื่อน
ค่ะทุกคน เพราะตอนนี้นะคะแมสเนี่ยมันต้องอยู่คู่กายของพวกเราตลอดนะคะเพราะว่าโควิดมันยังไม่มียารักษาแล้วก็ โควิดมันก็คงต้องอยู่กับเราตลอดไปเหมือนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดอะไรพวกนี้นะคะเรายังต้องใช้แมสในการป้องกันตัวเองอยู่นะคะ ค่ะ
เห็นได้ข่าวมาว่าจะมี โควิดระบาดรอบ2อีกนะคะต้องระวังตัวซื้อแมสให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็ ซองนี้นะอันนี้คือด้านหน้า ดูด้านหน้า
ค่ะ
ด้านหน้า ด้านหลัง เอาไม่ใช่ด้านหลังด้านนี้ด้านหลัง
แม่งงเลยค่ะเมื่อกี้นี้ด้านหลัง <laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้บนหัวดิสนีย์เอ้ยบนหัว มิกกี้นะคะมันจะมีนี่อ่ะเลย
ดิสนีย์ค่ะเขียนว่าดิสนีย์
ดิสนีย์ดิสนีย์ดิสโต
ค่ะโอเคแล้วก็เปิดได้มีแปะเปิดนี่โอเค
แปะแล้วก็ดูข้างในไหมดูข้างใน
กลายเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็พอเราใช้เสร็จแล้วก็เก็บแมสค่ะพับไว้นี่ค่ะเขาจะมีโครง
ข้างใน เก็บแมสพับไว้
นี่ไม่ต้องตรงนี้คือโครงเหล็กเอาเพื่อนๆดูจับในขนม
ในโครงไหนโอ้
นี่ค่ะมันโครงเหล็กตรงที่มีโครงเหล็ก
เชื่อ
ตรงที่มีโครงเหล็กนะคะเราจะเอาไว้ที่จมูกนะคะทุกคนนี่อย่างนี้นะคะมันจะอยู่ตรงจมูกแบบนี้
ถ้าเราใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็พับแบบนี้เห็นรอยตรงนี้ไหมคะ
พับครึ่งเลยใช่ไหมคะเห็นแล้วค่ะ
เห็นรอยตรงนี้ไหม
แล้ว
แล้วก็พับแบบนี้เลยนะคะ
แม่ชอบจังเลยอ่ะแม่ว่ามันสวย
แล้วก็ แหวกซองขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปยัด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 ลงไป
ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ แปะแล้วก็แปะติดตรงนี้ แปะ แล้วก็เป็น
เรียบร้อยเราก็ใส่กระเป๋าได้เรียบร้อยนะคะ
ซอง เล็กๆโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบา
ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูนะคะว่าน้องรีวิวน้องใบตองแลกอะไรไปนะคะ
ย แม็ก
ถุงเสื่อครั้งหน้านะคะทุกคน ครั้งหน้ามาดูคลิปต่อไปนะคะเราจะมารีวิวถุงนะคะที่ กลายเป็นเสื่อนั่งได้ด้วยโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ